วันนี้ก็เป็นวันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ซึ่งการที่ตอนนี้อัญเชิญพระปริตรบางส่วน ซึ่งในช่วงที่มีพระโพธิสัตว์นะคะ ได้เป็นสัตว์เดรัจฉาน ซึ่งขณะนี้ก็ได้อัญเชิญโมลปริตรอันเป็นพญานกยูง พระปริตรนั้นบุคคลที่จะสาธยายและจะต้องเป็นผู้ที่ มีความเข้าใจในความหมายต่างๆในพระปริตรเหล่านั้น สามารถสาธยายเป็นภาษาที่ถูกต้องถูกตรง และเป็นผู้ที่สาธยายด้วยความเมตตา ค่ะ นี้จึงจะเป็นการสาธยายพระปริตรนั้น อันมีผลมาก มีอานิสงส์มากค่ะ ส่วนผู้ฟังพระปริตรจะมีผลมาก ก็ต่อเมื่อบุคคลนั้นไม่ได้ทำอนันตริยกรรมมา เป็นบุคคลที่เชื่อมั่นในพระปริตรว่ามีผล และ ไม่เป็นมิจฉาทิฏฐิค่ะ สิ่งเหล่านี้ทั้งผู้ฟังและก็ผู้สาธยายนั้นจึงจะมีส่วนแห่งผลของพระปริตรนั้นอย่างมากค่ะ ฉะนั้นการที่เราศึกษาพระสัทธรรม อันประกอบด้วยพระปริตรต่างๆ ให้มีความเข้าใจในอัตถะ และส่วนของพยัญชนะนั้นก็ต้องมีการฝึกโดยใช้ภาษาที่ถูกต้องตามพระบาลี และมีความเมตตาหวังอนุเคราะห์บุคคลที่เรา ปรารถนาจะให้เขาทั้งหลายเป็นสุขค่ะ ที่สำคัญก็คือ บุคคลทั้งหลายเหล่านั้นนะคะ ปรารถนาสุขอย่างไร เราผู้ปรารถนาสุขเช่นกันนั้น ย่อมน้อมมาภายในก่อน แล้วแผ่ไปภายนอก จึงสาธยายเพื่อเป็นปัจจัยให้พระปริตรเหล่านั้นคุ้มครองท่านเหล่านั้นค่ะ พระปริตรมีหลากหลาย มีมากมาย อันเป็นไปใน รัตนะ รัตน สูตรนะคะ ซึ่งเป็นพระปริตร มงคลสูตร ทชัคคสูตรเหล่านี้เป็นต้นค่ะ ซึ่ง คุณค่าของพระสัทธรรมเหล่านี้ หากเรามีความเข้าใจและน้อมมาภายใน เพื่อการปฏิบัติแล้ว ย่อมเป็นปัจจัยให้เรานั้นเข้าถึงธรรมะอันประเสริฐได้โดยง่าย เพราะ เมตตาปริตรก็ตามนะคะ รัตนปริตรเหล่านั้นนี้ย่อมเป็นปัจจัย เกื้อกูลต่อคุณธรรมภายในนะคะ โดยเฉพาะพระพุทธเจ้าซึ่งเป็นรัตนะอันเลิศ ไม่มีรัตนะใดยิ่งไปกว่านะคะ เป็นสิ่งที่ประเสริฐ ควรแล้วที่เรานั้นจะมาเข้าเฝ้าถวายความนอบน้อมด้วยความเคารพอันยิ่งใหญ่ค่ะ